โอเคครับ ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xsody ครับผม มาครับผม รอกันเนิ่นนานฮะ ตั้งแต่วันที่ 14 นะผม คูณ 2 ฮะ กว่าจะมานะครับผม และวันนี้ก็มาถึงนะครับผม ไปครับ วันนี้จะมาเปิดพาร์ทนะ จัดให้นะครับผม 2 อันเลยนะ ไป อันแรก จัดไป 59,000 นะ เอ้ย 58,000 นะ ราคา 58,000 โอ้โห เดี๋ยวนี้ไม่มีของแถมเลยนะ จัดไปฮะ 2 ชุดนี้ เติม 500 เงินเหลือเนี่ย 16,000 เลยนะ ไปดูพาร์ทกันครับผม จะมาเปิด 2 แบบให้ดูเลยนะผม แบบ 6-8 กับแบบ 8 การันตีนะผม อันเนี้ย แบบ standard นะ เอาแบบ เราจะเอาแบบ 6-8 นะ มาลุ้นกันว่า rate จะออกยังไงฮะ มาเปิดให้ดูนะ ถ้าเอาการันตีใบเดียวนะผม ได้ใบเดียว ถ้าเอาแบบลุ้นได้ 2 ใบนะผม เดี๋ยวผมมาลองให้ทั้ง 2 แบบนะ ไป เราไปรับทั้งหมดกันก่อน มา อันนี้เอาแบบลุ้นนะ แต่ได้ 2 ใบหน่อยนะ เผื่อได้ของดี ไปครับผม กดรับมาเลย มาแบบนี้ แบบพรีเมียมนะ นี่เหมือนกันเลยนะ แบบ 2 ใบกับแบบ 1 ใบ แบบ 1 ใบคือการันตีบวก8นะผม แบบ 2 ใบก็คือบวก6ถึงบวก8นะ ได้ลุ้นนะ บวก6ถึงบวก8เนี่ย มากดรับ เราจะแบบการันตีนะ ไม่อยากเสี่ยงนะ อันนี้ไม่อยากเสี่ยงนะ เอาแบบการันตีเลย ไป ลุ้นแบบ 2 แบบ ไปครับผม ไปเปิดกันเลยครับ เดี๋ยวมาเปิดเงินกันก่อนนะ ได้เท่าไหร่ เงิน เฮ้ย ทำไมไม่มีแพ็คเงินวะ อ๋อ ต้องกดรับก่อนนะ นี่ต้องกดรับนี่ก่อนนะ ใครหาเงินไม่เจอ เหมือนผมนี่ได้การแตกมาด้วยนะ ใครหาเงินไม่เจอต้องรับพวกนี้ก่อนนะครับ เนี่ยเงิน มา เดี๋ยวเรากดแบบอันนี้แล้วนะ แบบนี้ เดี๋ยว ตัดให้ดูนะผมว่าได้เท่าไหร่ ครั้งได้เท่าไหร่ โอ้ย ได้ 500,000 เลยนะ 538,000 แล้วผมนี่ พาส 2 ใบ 2 อัน ไป เราไปลุ้นการ์ดกันต่อครับ เนี่ย มีลุ้น 7 ใบ เนี่ย เอาอีกใบหนึ่ง เนี่ย มีลุ้นบวก8 7 ใบ ไปเปิดใบแรกก่อนเลย เนี่ย ใบนี้ก่อนเลยครับ โอ้โห 102 นี่ไม่ค่อยได้ลุ้นเลยนะ ไป ไฟจะมาหรือเปล่า นี่ไง ไม่ทันได้พูดจบ ไปกันไวๆครับผม อันนี้มีลุ้นว่ะ โอ้โห นี่ไง อะไร <laughs> ไปกันต่อครับ เอา 102 ก่อนแล้วกัน ไป ดอเด็ก ขอไฟมาหน่อย โอ้โห <laughs> ใจเย็นยังไม่ถึงใบไฮไลท์นะ นี่ก่อนละกัน608นะ อยากได้ R9 ว่ะ LN ไป โอ้โห ลูกากู เรทคูณ2 <laughs> มาครับผม อันนี้พาส standard นะ นี่ เอาแบบลุ้นบวก6ถึงบวก8นะ103ได้2ใบ ไปแรกครับผม ใบแรกครับผม บวก8จะออกไหม โอ้โห บวก8ไม่ออกนะ ไปเอาการันตีดีกว่านะผมว่า ไปเอาไปการันตีคุ้มกว่าครับอันนี้ ไปครับ เอาไปการันตีคุ้มกว่า ดูดิ ดูมันออกดิ เอาบวก7เงี้ย ไปเอาไปการันตีคุ้มกว่าครับผม มาผม ไปสุดท้าย โอ้โห ไม่มีแสนขึ้นเลยนะ โอ้โห ไปสุดท้ายครับ อันนี้ได้บวก8แน่ๆนะ ไป ได้ลุ้นนะ ได้ลุ้นหรอวะ เฮ้ย ได้ลุ้นว่ะ บราซิล โอ้โห ฝรั่งเศส ใครบ้างเนี่ย มาเกเรเล่เหรอ เฮ้ย เปิดตี เฮ้ย สวย 700,000 โอ้โห เอาไปการันตีคุ้มกว่าครับ ดูว่า 700,000 โอ้โหเว้ย วันสุดท้าย เอาคุ้มเลยนะ คุ้มเลยนะครับ รวมกับ เงิน 500,000 เมื่อกี้ เป็นประมาณ 1,200,000 เลยนะ โอ้โห กับมูลค่า 500 นะ เติมคูณ2นะ ย้ำนะ คูณ2นะผม วันนี้นะ 24 กุมภา เนี่ย ไปจัดกันได้ครับผม โอ้โห พาร์ทรอบนี้ฮะ คุ้มครับผม น่าจะเอาบวก8สัก น่าจะเอาการันตีบวก8สัก2ใบ โอ้โห ไม่น่าไปเอาลุ้น6เลย เน้นย้ำนะผม เอาการันตีบวก8นะ นี่ฮะ โอ้โห 104 สวยแล้วตัวนี้ โอ้โห เก่งมากนะตัวนี้ ไป เราไปดูมูลค่าที่เราได้กัน โอ้โห ถ้าไม่ได้เปิดตีนี้เจ๊งยับเลยนะ นี่ครับ เปิดตี 700,000 นะ ที่เราได้มา เดี๋ยวคำนวณไว้ให้นะผม เดี๋ยว ขึ้นให้นะผม คร่าวๆก็น่าจะได้ประมาณ 1,200,000 นะ เนี่ย ถึง 1,300,000 เลยนะ เนี่ย คุ้มนะ พาร์ทรอบนี้ แนะนำให้จัดกันเยอะครับผม ไปครับผม อยากให้เปิดกิจไหนก็คอมเมนต์ได้นะผม เดี๋ยวผมมาจัดให้ดูครับผม ไปครับ เจอกันครับผม